ไปทำบุญ เพิ่นก็ชวนเราไป
อืม แล้วบัดนี้นั่งสมาธิ
แม่น
จักโมง
สมาธิ ภาวนา
อืม จักโมงเลย
เพิ่น สมมุติว่า อั่น ลุกแต่สองโมง
ลุกแต่สองโมง
สองโมงเช้า
สองโมงเช้าแล้วไปนั่ง
นั่งแล้วก็เลิก เลิกประมาณห้าโมง
ห้าโมงเช้า
โดย แล้วก็เพิ่นลง
โอ้ จุดประสงค์ไปเป็นแม่ขาวไปตั้งสมาธินี่เป็นหยังจั่งไป
โดย
อยากไปใจมักหรือว่าแนวใด
เพราะว่าเราอยากเฮ็ดสิ่งแบบ อยากเฮ็ดสิ่งดีดีต่อไป
อืม
แล้วก็สิ่งชั่วชั่วก็สิ ก็หมดไปแล้วนะ
อืม บ่แล้วกิเลสตัณหาปล่อยวาง
โดย
โอ้ คิดจั่งซั้น ค่ะ สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็นัดหมายให้ทางน้องเมย์เพิ่นมาทางบ้านน้องสุมโอพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือบ่ได้เข้าหาทางเพิ่นเนาะอ่าเพราะว่ารอทางสร้างไผเพิ่นมาเบิ่งเวียกเบิ่งงานนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยบ้านน้องสุมโอ ก็เลยให้ทางน้องเพิ่นมามื้อนี้เนาะก็มีธุระนำเพิ่นหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยมีเวียกมีงานอ่านิดหน่อยสำหรับน้องเมย์เนาะโดยก็มีของขวัญนิดๆหน่อยๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ทางสนวนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยโดยอาจังใดก็รอลุ้นรอติดตามเนาะว่าอ่าของขวัญคือหยังพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเบิดสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนนี่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะโดยอาจังใดก็เข้าไปหาทางน้องเมย์เพิ่นเลยเนาะโดยโอเคเนาะให้ทางน้องเมย์เพิ่นมาหาอยู่บ้านน้องสมโอมื้อนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสนองบ่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าสิรอทางสร้างไผเพิ่นมาพัวพันเรื่องอันนี้ล่ะเนาะอ่าเรื่องไผเรื่องเพิ่นยังบ่ได้อันนั้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วโดยอืมเอาใช่ว่าบอกว่าวันที่สิบแปด สิบเก้า
วันว่าสิ อั่น อยู่ฮอดวันที่สิบแปดสิบเก้าแล้ว พอดีว่าเป็นไข้แหน่นะ
อืมเป็นข้าวเป็นไข้
เอื้อย ทาง ทางเอื้อยเพิ่นที่ไปนำเราเพิ่นก็เป็นไข้แหน่อยู่
ก็เลยพากันมา
โดย
พากันมาสองคนน่ะ
โดย
อืมเอาไปเสก็จับเอามื้อนั้นน่ะ
น้องเมย์เดินทางไปปฏิบัติธรรมอยู่วัด อั่น ไตรสิกขา เมืองสองคอน
เมืองสองคอนหาน้ำพุ่นบ่
แม่น
พาที่โทคือว่าไปไกลแท้อังเม
ตั้งใจไปเอาบุญ <laughs>
อืมไปไกลแฮงอะดีดอก
โดย
ขี่ขี่รถยังไปนะ
ขี่รถโดยสารไป
อืมแล้วเจ้ามาได้จ้ะ
มาก็จ้างรถมา
เท่าไรมาแต่พุ่น
ขึ้นไปแปดสิบ ลงมาเจ็ดสิบ
อืม อือฮึท้องห้องเพิ่นพี่น้อยตำมักก็มักแปะปาโตไปไกลแท้น้องเมย์เพิ่นเพิ่นเพิ่นจุดประสงค์ที่ว่าเพิ่นไปนี่ทุลงนี่คือแบบว่า
เพราะว่า เพิ่น
จุดเป้าหมายเพิ่นบ่
เพิ่นย่าง อั่น หยังวะ โจะ จงกรมบ่
หึ
เพิ่นย่างหยังวะ ลืมแล้ว
อ้าวแม่ชีลืมแล้วบัดนี้
มา มาน่ะบ่ได้ บ่ได้ลาบ่ได้หยังใด ถือศีลมานำ
อ้าวจะบ่ได้ลาเพิ่นอีก
แม่น เพิ่นบอกให้เมือเลย
อ้าว
เพิ่นเว้าว่าให้ อิหยังวะ เพิ่นบอกให้ถือศีลมา
อ้าวเพิ่นบอกว่าอันลักลี้มาบ่โตนมาบ่
บ่ บ่ได้โตน เพิ่นมีแต่คนเมือ
อื
เพราะว่า
ม
มื้อ มื้อนี้ก็สุดท้ายแล้ว เพิ่นก็เมือ
อืมจักคืนก็
มื้ออื่นก็ อยู่สองคืน
สองคืน เจ้าก็หาเต็นท์นอนเองบ่
แม่น
นอนเต็นท์ไผเต็นท์มัน
นอน นอนเต็นท์นำเพิ่น
อืม
เอื้อยผู้เพิ่นเอาเต็นท์ไปหั้นแหละ ไปแล้วก็นึกว่าสิบ่หนาว ก็ถือผ้าห่มไปผืนเดียวผืนน้อยน้อยหั้นเดะ หนาวแรงว่ะ
อืม
จนเป็นไข้
คนบ้านใดชวนจะไป
เพิ่นก็ ก็เอื้อยสาวนี่แหละ
เอื้อยสาว
อือ
เอื้อยสาวไสล่ะบัดนี้
เพิ่นแถวเรือนใกล้เรา
เออแถวนี้บ่แถวหลักสิบนี้
โดย
อืม
เพิ่นเคยไปทำบุญ เพิ่นก็ชวนเราไป
อืม แล้วบัดนี้นั่งสมาธิ
แม่น
จักโมง
สมาธิ ภาวนา
อืมจักโมงเด้
เพิ่น สมมุติว่า อั่น ลุกแต่สองโมง
ลุกแต่สองโมง
สองโมงเช้า
สองโมงเช้าแล้วไปนั่ง
นั่งแล้วก็เลิก เลิกประมาณห้าโมง
ห้าโมงเช้า
โดยแล้วก็เพิ่นก็มาให้พักอาบน้ำอาบใน
โอ้
แล้วก็
อืม
ล้างหน้า แล้วก็เจ็ดโมงเพิ่นก็ตีแต่งข้าวของ เอ้อ ข้าวอันนั้นเพิ่นอีก ไป ไปปฏิบัติธรรมอีก
เอาต้นแรงเด้ซะต้นแรงบ่ได้นั่งบ่
นั่งสมาธิ ตอนแลงก็นั่งหมด
อืมเจ้าเห็นหยังแหน่
นั่ง มีแต่นั่ง เพราะว่าล้างถ้วย นึ่งข้าว เฮ็ดของกินบ่ได้เฮ็ด มีแต่แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดให้
อืม
เพิ่นว่าตั้งใจไปเอาศีล
พระจักองค์ก็จะเว้า
มี
พระจักองค์
มีหลายองค์
นับบ่คู่
แม่น
อ่ะแม่ขาวเด้ซะ
แม่ขายก็ แม่ขาวก็หลายองค์ <laughs>
อ้าวแม่ขาย <laughs> เว้าแม่ขายแล้วบัดนี้
โดย แม่ขาวก็หลายองค์
เออ เห็นแต่เจ้าอันว่าทำอิหยังก็ถ่ายรูปลงเพจหั้นแหละ
เป็นแถว โดย
อื
น้อง
ม
น้องเมย์ค่ะ ไปวัดใดก็ตามบ่ได้เคยถ่ายรูป มาวัดนี้แหละที่ดังกว่าหมู่ ได้ ได้ถ่ายรูป
อื ม
เพิ่นถ่ายลง
จุดประสงค์ไปเป็นแม่ขาวไปตั้งสมาธินี่เป็นหยังจั่งไป
โดย
อยากไปใจมักหรือว่าแนวใด
ใจมัก
อื
แล้วก็
ม
อยากเอาแบบว่ากรรมอันใดที่ก่อมาแล้วหั้นนะ
อืม
เพราะว่าเราอยากเฮ็ดสิ่งแบบ อยากเฮ็ดสิ่งดีดีต่อไป
อืม
แล้วก็สิ่งชั่วชั่วก็สิ ก็หมดไปแล้วนะ
อืมบ่แล้วกิเลสตัณหาปล่อยวาง
โดย
โอ้คิดจั่งซั้น
อั่น มื้อ มื้อวาน มื้อวานนี้ตอนที่ว่ายังบ่ทันได้มานี่
อืม
ฝัน ฝันว่างู งูมาแล้วเพิ่นบ่กล้ามาตอดมาหยังนะ
อืม
บักหลายหลายเป็นแถวอยู่ เราก็อยู่ เพราะว่าเราถือศีลนะ
อืม
เรามีศีล ศีลจับเราแล้ว เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาหาเรา
อืมเจ้าก็เชื่ออยู่เนาะน้องเมย์เนาะ
เชื่อ เชื่อในศีล
อืมๆๆเชื่อในศีลในธรรม
ผู้ ผู้ อั่น ผู้ใดก็บ่นับถือก็ ผู้บางคนก็บ่เชื่อ
อืมเอ้าเจ้านั่งสมาธิแล้วนะภาวนาได้เห็นหยังแหน่สลับอยู่บ่ตาดึ
หลับตา
อ่ะหลับตาแล้วเห็นหยัง
หลับตาสมาธิ
เห็นหยังอยู่บ่
ก็เห็นแต่พระเพิ่น อั่น
อืม
จำศีลนั่นนะ บางเทื่อก็บ่ได้เห็น บางเทื่อก็จำไป บางเทื่อก็
ยันว่าอั่นคืออันเอื้อยก็เห็นดินเขาดินอครเนาะนั่งสมาธิบัดเห็นภาพเก่าภาพตะกี้ <laughs>
บ่พี่
เออ
พอดีเรามานอนอยู่เรือนพี้แหละ
อืม
ฝัน ฝันตัวที่ว่า ฝันตั้งแต่ที่แบบเราตบอันนั้นตบอันนี้ตบยุงอิหยังนี้นะ
อืมฉันบอก
แม่น ตัวที่ว่าเรา เราฆ่ายุง
มาพี่ล่ะไว้มานั่งพังเอ้ยเว้านี่สมโออืม
แล้วบัดนี้เพิ่นอยากลองใจหั้นนะ ยุงอะดิ ตัวบักใหญ่
โดยค่ะนั่งเฮียงเอื้อยค่ะเออพังเบิ่งอันไปพังธรรมอันอันน่ะเป็นแม่ขาวนำเอื้อยมีบ่ต่อไปฮะบ่ไปเป็นหยังได้ล่ะฮะบ่ไปบ่เคยไปยันไห้หายาเนาะ <laughs>
ใครใครไปไปเป็นแม่ขาวนะ
เด้เป็นแม่ขาวหังกะมานี่
เรายัง
จักมื้อก็น้องเมย์ดื่มได้กินนี่
สองคืน
สองคืน
ไปวันที่สิบห้า
เออที่สิบห้า
ไปแล้วบัดนี้ มานอนแป๊บหนึ่ง โอ้ คิดฮอดวัดเดะว่ะ
อืม
ยังคิดฮอดวัดอยู่ เทื่อหน้าอีกก็ยังสิไปอีกเดะ เพิ่นเฮ็ดทุกปี เพิ่น
โอ
เพิ่น้เฮ็ดทุกทุกมื้อ
ถ้าเราบวชแก้บะได้ซะเจ้าฮู้ว่ากวดแก้บะอันเราบวชแก้บะนี่เป็นแม่ขาวนี่จักมื้อเจ็ดมื้อบ่ถูกบ่
บ่ ก็บ่รู้
อืมยันว่าอย่าเจ้าฮู้จะไปทางนี้แต่ว่าเทหัวโล้นซะมาจักบ่แม่ตุ
แถหัวโล้นนี่นะ
เทบ่
สมมุติว่าแถนี่ได้อยู่ เพิ่นว่าถ้าว่าบวชเจ็ดมื้อบ่ได้แถเดะ
บ่ได้เทโอ้ก็ดีแหละบ่ได้เท เอาเพิ่นว่าว่ากรรมใดๆที่บ่ข้าเฮ็ด อันเฮ็ดหยังมันแบบว่ามันมีแบบคือคล้ายๆมีกรรมหั้นนะ แบบหาเงินหาคำก็คาดสิได้บัดบ่ได้ผิดพลาดไปเป็นแนวนี้แนวนั้นหั้นนะ หรือว่าเจ็บโซอิหยังหั้นนะ เขาไปบวชเจ็ดมื้อ เอ้ว่าแถหัวโล้นได้
เพิ่น
ป๊าเจ้าผู้ใดเด้มาทางน่ะ
บักเลย
<laughs> ยายเพ็ญน่ะมาบ่
แม่
แม่น
โอ้เจ้าพอเสียงสนั่นพรั่นพรึ
เขาว่า เขาว่าเชียวเขาหน่อยบ่แม่นเชียวตัวลูกสาว
อื ม
<laughs>
แต่เสียงเราอันแว่วๆอยู่เราเว้ากับลูกเราพ่อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ย่างจงกรมก็อันนั้นเดะ เพิ่นบอกให้นึกในใจ
อืม
ก็ให้แนมลงให้ก้มหัวลงดิน
อย่าบ่ให้แนมไปไส
แนม ถ้าแนมไปไสไปเหยียบโตมดโตอิหยังก็ <laughs> เพิ่นบอกให้ก้มลง
โอ้เว้าแล้วให้แนมเบิ่งแต่ตีนเจ้าของ
อันนั้นแล้วไปไปจำศีลที่
อืม
จำศีลไปว่านั่งสมาธิ
แม่น แล้วก็ฟังธรรม
อืมนั่งสมาธิ
ตัวใดที่มีมดน่ะอย่าเหยียบเพิ่น
อืมตอนเราไปทำบุญนั่นบ่
แม่น
บ่ให้เหยียบมดแม้แต่ตัวเดียว
แม่น
เอ้าสิเฮ็ดได้บัดนี้
บ่ เรา อั่น เราย่างปฏิบัตินี่เราย่างธุดงค์หั้นแหละ
อือๆๆ
เราย่างก้มหน้า
ยุงกัดยังบ่ตกนะ
ไกลเติบบ่ล่ะไกลบ่เราย่างจักหลักประมาณว่า
ย่างอ้อมวัดเลย วัดป่าใหญ่
โอ
กว้าง
้หยังน้อบาดนี้เนาะทางน่ะ
<laughs> ก็แต่
<laughs> คุยกับน้องเมย์ดีๆเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น
เสียงนก
<laughs> ทั้งนั้นพันพืชนั่นนี่โอ
ห้องน้อง้เมย์
ยเนาะเออ คุยกับน้องเมย์ทั้งนั้นทั้งนั้นจักแม่นอิหยังบาดนี้ เออ อืมแบบนั่งไป
โดย
แต่ก็บ่ให้เว้าแล้วก็บ่ให้เดียวเบิ่งอันนี้อันนั้นบ่ให้ท่วงนี้ท่วงหั้น
แม่น
อืม สมาธิหั้นเนาะสมาธิคือบ่ให้คิดบ่ให้หยัง
แม่น ปฏิบัติธรรมภาวนา
อื ม
แล้วก็สิ่งใดที่เราตบตียุงหรือฆ่านั้นฆ่านี้น่ะ
อืม
เรา เรานึกเอา แล้วก็ ขอโอสิ อิหยังเกาะวะ
ขออุทิศ
โอ้
ส่วนกุศล
เออ แม่น
ให้แก่ สัตว์สาราสิ่งหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ผู้ข้าทำไว้ ผู้ข้าอาณาส่วนกุศลที่ผู้ข้าทำบุญทำทานไปก็ขอให้ฮอดให้ถึงวิตเวรวิตกรรมก็ว่าไปจั่งซั้นแหละ
โดย
เออ
แล้วก็ บัดแล้วฮอดยามประมาณ สิบโมงเพิ่นก็ให้เรียงแถวไป
อืม
ไป อั่น เอา ไปเอาข้าวเด้มาฉัน
อือๆ
อยู่ในโรงทาน
อืม
เอามาแล้วแล้วก็ เพิ่นว่า มาแล้วก็เพิ่นก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องอันนี้ให้ฟัง เพิ่นว่าถ้ามาเรือนแล้วให้แต่งขันห้ามาขอขมาแม่
อืม
แม่ที่เลี้ยงเรามา
อืมได้ขอขมาแล้วบ่เจ้า
ขอขมาเพิ่น ยัง
อ้าวแม่มากินนี่บ่ได้ขอขมาเลย
เพิ่นว่าขอขมายามใดก็ได้เพิ่นว่า
อา อืม
เพิ่นดีดี
ผู้ใดดี ยะยาคู
ยะ แม่น อยู่วัดน่ะดีหมด
โอ้ ร่มเย็น
ไปไสเพิ่นก็ให้ ขนาดเป็นไข้เป็นหยังเพิ่นเอาอันนั้นอันนี้มาให้เดะ
อืม อืม
เอายามาให้ ดี เราว่าวัดนี้ดีที่สุดเลย ว่าคิดอยากไปอีกว่ะ
คิดอยากไป ไปทางใดบัดนี้
โดย อยากไปวัดนั่นแหละ ถ้าว่ายามร้อนหั้นนะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็ยามหนาว
ยามหนาวมันก็ลำบากเด้อเนาะ
แม่น
ลมเย็น ไปนั่งสมาธิอยู่ก็ฮ้วย
<laughs>
จักอีแม่นหยังเด้ <laughs> กระจ๋องกระแจ๋งแล้วแม่นบ่
โดย <coughs> โดย
เอาผ้าแพรผ้าตุ้ม
แม่น
ก็บ่เป็นหยัง
เพิ่นว่า
ถือหมวก หมวกนุ่นๆ
ถือ ถือศีลแปดน่ะบ่ให้ บ่ให้แต่งหน้า ทาสีศพ บ่ให้แต่งหยังหมด
โอ้ เวลาเราเข้าศีลบ่ อืม
ผู้บางคนก็แต่ง เราบ่ได้แต่ง
อ้าว แล้วสมมุติเจ้า อั่น สมมุติว่าถือศีล บัดเจ้าอยากกินนี่กินหั้นเด้ โตที่มันบ่ได้สิ้นใจนี่
กิน
กล้าเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
ตัวใด
เฮ็ดได้บ่ แบบสัตว์สาราสิ่งปูปลานาน้ำแบบกบเขียดแบบบ่ได้สิ้นใจหั้นนะ
บ่ ตอนอยู่ในวัดนั้นกินบ่ได้
อืม
แบบ แบบว่าเราถือศีลแล้วหั้นนะ กินก็กินตอนเช้า
โอ้ เว้าง่ายง่ายตัวอย่างคือ
กินข้าวกินหยังบ่ได้
เวลาเราถือศีลน่ะบ่ให้เฮ็ดหยัง
แม่น
เอ่อ ถ้าเราออกมาจากศีลแล้วก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ได้
ได้ บ่ ฆ่าสัตว์
อ้าว
เรา เราบ่ฆ่า
แนวใดซะ <laughs>
มีแต่ว่าอันใดที่แบบมันตายอิหยังนี่นะ เออ เรากินได้อยู่ถ้าเราฆ่านี่ฆ่าบ่ได้
อื ม อืม
เพิ่นบ่ให้ฆ่า
ฟังเอาน้องสมโอ สมโอเอ้ย
หึ
สิได้กินไก่ผู้จิโจ้นอยู่บ่ <laughs> เออ อ่ะน้องเมย์เคยเฮ็ดมาอยู่แต่น้อยจนใหญ่เอ้า สัตว์สาราสิ่งเคยฆ่าอยู่บ่ล่ะ
สัตว์ตัวใหญ่ใหญ่บ่เคยนะ
อืม แต่สัตว์น้อยเคย
ถ้าเขียดอิหยังนี่นะ แต่เก่าเคย แต่นี้นะ เข้าศีลเข้าอิหยังเราบ่เคย
อืม
บ่ขุด
อืมๆ
บ่ขุดเดะ บ่ขุดมาหักขาหักอิหยัง ตอนยังน้อยน้อยน่ะเฮ็ดอยู่
อืม
แล้วบัดนี้เราไปใส่บาตรยามน้ำที่แบบเราฆ่าอิหยังไปแล้วนะ ฆ่าก็บ่แม่นฆ่าดอก จัก
อือๆ
ได้ยินเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว เพิ่นว่า อั่น แม่ แม่ออกแม่ขาวอย่าเฮ็ดเด้อ เอาเขียดมาแล้วหักขาเพิ่นนั่น เพิ่นว่า
คือรักษาตัวเองบ่
แม่น บ่
ถ้า
แล้วบัดนี้
หือ
อ่า กรรมสนองกรรม เพิ่นสิเฮ็ดให้เราปวดแข้งปวดขา
อื ม
เฮ็ดขาเป๋ขาลอย คือแบบเราหักหั้นแหละ
อืม แล้วมีหยังอีกบัดนี้ มีหยังเล่าให้เอื้อยฟังดู
หักแล้วเราก็เอามาปาดไส้มันออก
อืม อืมเป็นแนวใด
<laughs> เราก็สิเป็น
อืม
แล้วก็เอาไม้ อิหยังวะ เสียบดากมันแล้วก็ไปทอดปากก็บาปคือกัน
แต่เราบ่ได้กินได้หยังหั้นบ่แบบว่าเฮ็ดเฮ็ดดิ้นเฮ็ดหยังจั่งซี้บ่
เราเสียบแล้วก็เราหักเรามาปิ้งนี่ โอ๊ย อันนั้นก็บาปคือกัน
อืมมันสิได้กินหยังซะบัดนี้มีแต่แนวบาปบัดนี้เนาะส้มโอ
กับคน
<laughs> เออกินหยังแหละกินผักผักบ่
บ่รู้ ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อืมถือว่าเฮ็ดแนวสัตว์สาราสิ่งโตที่สิ่งที่มีชีวิตนี่ถือว่าบาปเบิด
แม่น
อื
บาปเพราะว่า
ม
เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นคือเราหั้นแหละ
อือๆๆๆอ่าจื่อไว้ซะเนาะส้มโอ
อือ
แต่มนุษย์มนานี่ก็คือว่าแหละอดบ่ได้อีหล่าเอ้ย
โดย
เออมนุษย์มนานี่ไผถือศีลได้ก็ป๊าดทิโธ
บ่ ถ้าเราเฮ็ดหยังก็ เราไปใส่บาตรหยาดน้ำอุทิศถึง
อืม
อุทิศ อันนั้นให้เพิ่น เพิ่นก็อันนั้นแหละ
อืมอือๆ
ก็เว้าบ่เป็น
ก็บ่เป็นหยังเนาะเราส่วนกุศลบุญให้เพิ่นแหละก็บ่มีบาปมีกรรมต่อกัน
หลังจากเราไปน่ะฝันหยังก็บ่ได้ฝันเดะ
อืม
มานอนก็บ่ได้ฝัน
อือๆ
เราก็ย่างย่างธุดงค์เราก็ว่าจงเจริญ จงเจริญ เราก็ว่าก้าวหน้าต่อไป เราว่า
อืม
ให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีว่ะ
นึกนึกในใจบ่
นึกในใจ
อื
แล้วก็ปฏิบัติธรรม
ม
แล้วก็อยู่ซื่อซื่อบ่ปากเดะ
อือๆๆ
เงียบ วัดเพิ่นน่ะเงียบ แล้วก็ม่วน
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คือนัดหมายทางน้องเพิ่นมา
โดย
ทางบ้านน้องส้มโอก็คือแบบว่าคาเวียกล่ะเอ้ยแล่นนี่ล่ะใส่พื้นใส่ไผให้ทางน้องเพิ่น
โดย
แล้วก็รอทางช่างไผเพิ่นมาแล้วก็พอได้เบิ่งนำเพิ่นนำหั้นนะก็เลยให้จะมาพี่
อือ น้องเมย์ว่า น้องเมย์บอก อั่น พ่อช่างไฟอยู่เดะ
ช่างไผไส
พ่อช่างไฟที่เพิ่นมาต่อไฟนี่แหล้ว
เออ
บอกมื้อก่อนน่ะว่าให้เพิ่นไปถอดไฟน่ะให้
ถอดไผหยังน่ะ
เพิ่นบ่ไปถอดให้เดะ
ถอดไผหยังแหน่
ถอดสายไฟเด้ สายไฟก็
พอช่างช่างเรือนนี่บ่
ช่างไฟ
ช่างไผ
บอกแต่ก่อนนั้นแล้วเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ไป เพิ่นลืมบ่วะ
เออเจ้าก็บอกเพิ่นย้ำอีกจักหน่อยเพิ่นมานี่มันเป็นจั่งใดคือว่าให้เพิ่นถอด
แบบใช้ อั่น สายมื้อก่อนก่อนพู้นนะ เสียบแล้ว อั่น ถอดออกบ่ได้หั้นนะ ย้านมันไหม้
อืม ย้านมันช็อตมันไหม้
ช็อตไหม้เพิ่นไหม้หมดเรือนซะเด้อบัดนี้
อืมเพิ่นต่อนำเจ้าบ่หรือว่าแนวใดมีคนต่อนำเจ้า
บ่ เพิ่นปักเสียบนี่แหล้ว เพิ่นเสียบแล้วมันเป็นสายยาวยาวหั้นน่ะ
อือๆ
เสียบจากโทรศัพท์เสียบ มื้อก่อนเดะตอนผูกแขนเท่านั้น ใช้
อือ
สายไฟเพิ่น
อืมเพิ่นบ่มาเอาเลย
เพิ่นให้เราไป อั่น เพิ่นให้เราเอาไปให้หั้นแหล้ว เราเพิ่นถอดบ่ได้
โอ้ซั้นบ่อือๆๆ อ้าวได้มาฮอดบ้านน้องสมโอก็เอื้อยก็สิมอบให้เด้อเด้อ
โดย
อ่าก็มานี่ก็คือเป็นทางผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาออกสื่อออกเสียง ออกส่งออกนามหั้นล่ะก็เป็นเงินสามสิบลอนเนาะ
โดย
อ่ามอบมาให้ทางสาวน้องเมย์คือเก่าคือเดิมเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คนเก่าคนเดิมหั้นน่ะเนาะ
โดย
อืมจำนวนเงินก็ห้าแสนเนาะอืมเอื้อยลงใช้แล้วไปจักหรอกอันนี้ลงจกเลยไปจักหรอกหันนั้นว่าแล้วเนาะสมโอหัวสมโอนวลลงจกใส่แล้วยังเหลือสามแสน <laughs> จกให้น้องมีเพิ่มแล้วบาทสองแสนหัวได้สมโออะอ่ะละอ่ะห้าแสนเด้อ
โดย ขอบใจสาวนวล
อืมอ่ะขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่น
โดย น้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่อที่ฝากเงินมาให้น้องเมย์ ก็ขอให้พ่อจงอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้พ่ออายุมั่นขวัญยืน ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย เฮ็ดการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่นเด้อ สาธุ น้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางสาวนวลที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องเมย์ น้องเมย์ก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย ก็ขอให้สาวนวลจงอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มี ขอให้สาวนวลอายุมั่นขวัญยืน ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ สาธุ
สาธุเนาะเออเอาจังไดบาดนี้กลับบ่บาดสิกลับหรือสิท่าสร้างไผมา
โดย โดย เพิ่นแปลงเหิงเติบบ่
เฮิงได้อล่ะจักตอนใดเพิ่นสิมา
เออ
จันทร์รอบบ่ายพุ่นแหละเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นแหละอืมเอาจังใดเมื่อพักผ่อนซะเป็นไข้เป็นหนาวอยู่เนาะโดย
เพราะว่า ว่าสิดึงแล้ว
หึ
ว่าสิดึงสายไฟหั้นแหละมันออกบ่ได้ พอดีออกมาหมดกระดานเลยเดะ
เออมันแน่นบ่ มันแน่นจะบ่เน้นกระดานก่อนค่อยดึงถอดเนาะ
หึ กระดานนี่อ่อนอ่อนหนึ่ง
บ่
แม่น มันสิออกมาหมดเลย
อื มอืม
จับมันนี่แหละ ดึงมันนี่แหละ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
บ่ออก แต่ข้างมันย้านมันช็อตแหน่
อืมอืม
ก็พอแล้ว
เอาโอเคถ้าทางเอ้ยก็สิได้ขอจบคลิปเด้อเด้อ
โดย
อ่ะสบายดี
โดย สบายดี
โดยอ่ะทางสนวนก็มอบเงินมอบคำให้ทางน้องเมย์เพิ่นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินห้าแสนกีบเนาะอ่าเป็นเงินสามสิบลอนดาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็มาเป็นเงินกีบก็ตกอยู่หกแสนกว่าเนาะก็ทางอ้ายเพิ่นก็ให้เติมน้ำมันน้ำมันแสนกว่ากีบพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็มอบให้ทางน้องเมย์ห้าแสนเนาะโดยก็มื้อนี้ก็นัดหมายมาทางนี้ก็เลยมอบให้น้องเพิ่นเลยเนาะโดยอาจังใดก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่ให้ทางสนวนเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเฮ็ดอ่าหน้าที่การงานธุรกิจการค้าการขายหยังก็ขอให้เจริญเจริญไปเมื่อหน้าเนาะสาธุอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเนาะโดย อาจังใดคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้พบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี